ให้เราถ่ายรูปไว้ before after ไว้ให้เรียบร้อยว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเขาท้าเราว่าเขาจะยินดีคืนเงินให้เรา ถ้าทานหมดนี้เราก็เลยให้เขาลงไว้10กล่องค่ะ ตอนนั้น เราบอกว่าเอาไว้10กล่อง เราทานไป2วันค่ะ เราก็รู้สึกที่มดลูกก่อนค่ะ ตรง น้องเรา มันจะมีการตอดตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันจะเสียวแป๊บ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 เฮ้ย เราก็คิดว่าสงสัยว่า มินนี่กำลังทำงานอยู่แน่เลยเราก็เฮ้ยมันเริ่มมีปฏิกิริยาแสดงว่าถ้าเราทาน สมุนไพรตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งที่มันทานไปแล้วมันเฉยๆมันไม่มีอะไรเลย มันก็ไม่ท้าทายเนาะมันก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดี เพราะฉะนั้น มินนี่ยังมีเอฟเฟกต์ เกิดขึ้น เราก็รู้สึกว่า มินนี่มันน่าจะดีเนาะเราก็รอทานไปเรื่อยๆพอทานไปอีกตอนแรกทานไปอีกวันที่4เพราะเราเล่นลุยเราเล่นลุยคือ เราเล่นลุยเลยเช้า2เย็น2ประมาณวันที่4เราก็เริ่มปวดหน้าขาทั้งสองข้างคือแตะไม่ได้เลย เจ็บมากจะบีบก็บีบไม่ได้จะนวดก็นวดไม่ได้ จะทาน้ำมันก็คือต้องลูบเบาๆคือมันเจ็บมาก มันเจ็บมากเลย เป็นอยู่อย่างนั้นอยู่ประมาณวันหนึ่งค่ะ วันสองวันเดี๋ยวมันก็หายไป เราก็เฮ้ยทำไมมันเป็นช้าเพราะเราเคยมีอาการแบบนี้อยู่ มีอาการแบบนี้เหมือนมันปวดที่ตนหน้าขาสองข้างของเรา เรามีอาการอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วมันก็เฮ้ยมันหายไป เรา ก็สงสัยมินนี่แน่เลยเพราะพี่ก็บอกว่ามันถ้าทานมินนี่เข้าไปแล้ว ตรงไหนที่มีปัญหาทานไปตรงนั้นมันจะเจ็บ มันจะมีปฏิกิริยา ทานไปตรงไหนตรงไหนมีปัญหามันจะเจ็บตรงนั้น เราก็สงสัยเรามีปัญหาอยู่แล้ว แล้วพอเราเป็นตะคริว เป็นภูมิแพ้ เป็นโรคกระเพาะ เป็นกรดไหลย้อน เป็นไมเกรน แล้วก็เป็นซีสต์
<laughs>